สวัสดี FC ของ Juneohlanla นะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุบูสุขคนตอนนี้เช้าๆที่บ้านสวนนิลุยชาแนลนะคะ
สวัสดีครับ
อาบน้ำพักกันแล้วที่แรกว่าสิมัน
เอาเลยก็จะลูกหนีกว่ามานั่งอยู่น้ำมูแน่
มันอ่าน
เนี่ย
ที่แรกว่าสิมันรดน้ำดำหัวอีพอกับอีแม่นะคะ อีพอมันกับบอยู
กล้าเขากอง
อีแม่กับบอยูอีแม่ไปส่งไข่ นะคะ ว่านรถเหรอมันบอ รถ
เห็นแล้ว
ว่านเนี่ยรถแล้วนี่ลุยกับเพื่อนกับฮักก็อาบน้ำแล้วนะคะ เมื่อกี้มือต้องหันไปหากินข้าวกับกินบ่ได้ข้าเจ้ากินแต่เนื้อ
กินหมดตีน กินหมดตีน
หามเลย
นี่แหม่ ต้มตีนแหม่นี่เอ้ยหมดตีนนี่ แล้วเราบุษบาบอีกกินหมดตีนน่ะตีนไก่ กินสดนี่
ว่าอย่างนี้
ไปเขีย นั่งบ่ ที่เสียบ่
กินแล้วสิบ่ห้องออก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 
กิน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 
เมื่อคืนไปไต่โกพี่น้องก็ได้เศร้าโตเศร้ากว่าโต เมื่อคืนนี่
มันตามอยู่บ่
ฮะ อีหามึงกูไปกูกินขากตัวหนึ่ง
วะ
มีจะอึงอึงออกหลาย อึงออกหลายอยู่
มันห้องเลยเอง
มันตัวแห้งบ่
อ๋อง อ๋อง กูห้องอึงมาคือดอก มากอีหยังอ่ะ ยุย
ดอกแค่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าว
ห้องนกยุ่งบ่ยังคือ
กินกินกินจะถาม
ยุ่งอาหารห้องมันก็หยุดเด้อกูห้อง
มันจะหูเว้ย
เดี๋ยวน้องยุ่งมันจะคูก่อนอีเรียกว่าสถาเอาใครมัน อีถาเอา
มันไม่รักใครเหรอ
ฝากให้แน่สิซื้อต่อมันลูกนั่น
อีห่ามึงแต่มันไปใครใส่ก็บ่เห็นซ้ำปล่อยนั้นบินไปทั่วที
มันปล่อยมันปล่อยไงมันก็ไข่
ปกติถ้าอยู่ในกรงถ้าอยู่ใน
ใครสอง
จัก
กรงมันก็เรียนเนี่ย
เดี๋ยวสองเครื่อง
จักงูจักหมาคือบอลเอาไว้ใส่กรง
มันเป็นเรื่อง
เดือนพฤษภานี้มันก็เริ่มไข่แล้ว
เนี่ย อืม
นี่มันไข่เหรอปะจ๊ะกระปูเกี่ยวไม่หลายหรอ
ที่ออกไปใส่เนี่ย
เอาลูกมันไว้เนี่ย
อาบน้ำแล้วจะออกไปใส่เอาไปหุ่นอยู่บ่
ไม่หรอ
ไปซื้อต่อนำจักคู่
หาแพ้วอยู่บ่ อันนี้ยังนี่ตอม
เครื่อง
เพิ่มเอาอยู่
เอาอยู่กรงนี่
กินนะ กินอะไรหวานๆเนี่ยอ๋อ แต่หวานๆมีความหวานของเขานะ
เอาที่ว่าครับแต่
มายามได้บ่เคยบอกดีน้ำกูจ้าเถื่อ ยุ่ย บ่ห้าตอม
รส
ฉันละแน่ บ่มักหวานมักเซ็กซี่ มันหวาน หวานแบบหักหวานแบบแหบคอ
ของแท้เนาะ
หัวกระเทยได้มึงต้องเข้าใจ
หัวกระเทยคำบอกคำจานี่ได้แบบ กูคิดพอเดี๋ยวมึงไปตีกันแย่งกันอยู่รีสอร์ทนี่
คนละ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 โอ้โหเป็นคนเรื่อง กูหลายเรื่องหลายกูเป็นเรียนบอกกูเลย คนเป็นบ่
เมื่อกูบอกห้องนี้บ่ล่ะ
ฮะ
ฮะ
กูเป็นคนเด้อ
ว่าเราคนมองก็แบบนี้เนี่ย
บอก
กูบอกแล้วกูว่าแล้ว
เอาอีหลีบ่ อ่ะบอกแล้วหนึ่ง
กูว่าแล้วกูดูผมเลย มึงกูแท้
อืม
ไอ้
ฮะ
ที่มาเอิ้นเขาแกงเขาก็เป็นคนบ่เนี่ย เอาเอ้ย
เบ้าเล่นพี่น้องเบ้าเล่นเบ้าหัวเป็นบ้าแต่มันก็เป็นความจริง นี่เห็นเก่งมือน่ะเฮ็ดอีฟอย่างก็เบิ่งอีฟมึงหมดเศร้าหลังอีปอคลิปแกงปรเมศโลด ตั้งแต่งหน้าแต่งตอนฟินแลนด์เจอค่ะ มึงเจอกูแกงแถลงข่าวแน่นอน ปรเมศ
ขี่มอไซค์มาตำมุกทหารมาหาหมักอันนั่นอยวนบันน้องสังแง่
บักเบิด
เตรียมตัวเลยอีปอ
อืม
อืม โทษด่ากูอีกพอกูเปิดทาง
อีเล็กมา <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มานะเว้ยต้องหัวเนาะ
อืม
ไปเบิ่งหมอลำจุ่มเฮาไปเบิ่งหมอลำก็ ลากไม้ไผ่น่ะนะ
เอาไปรับผู้ชายไป
ตีกันเลย
ตีผู้ชายนะ
กระเทยตีเลย
ตีกับกระเทย
เอารถกระบะยี่ห้อตัวคันนั้นต้องเอาไปแล้วอยู่เนาะคันนั้น
เออ อีเล็กไปจะบอกให้มือนั่น
เป็นตายานนะซุ่ม
ไปแล้วเนาะ
อีเล็กมึงได้ไปจะบอกให้มือนั่น
บอบ่ได้ไปมื้อนั้น
บักปิง
อีท็อปอีแนก
อีเม่
ฉันอีเกมอีเม่
อีเม่ เธอ
อืม
ฉันแล้วก็ผู้ใดอีก
เขาหนาเขายานเขาให้เห็นหนัง
เขามาบอกอีแน็กว่าได้ก่อน
ยานนะ
เขาจิกหัวลงคอกไก่
เป็นยาเด้อ
ไปปุ๊บ ยันหึมรถใส่บักแอว
โอ้ย อืม
ลุกปุ๊บก็ไม่ได้ขอกง่วงอีฮานั่นไม่จะไปดันหัวขอกง่วงสิเนาะ
สู้ห้ามยุ่งเหรอ
อืม กระเทยแลนคุบปากสลามมันนี่ อย่ามาเสียบเฮ้ามันนี่เฮ้ามุดอยู่ข้างหลังรถมึงอ่ะนะ
อืม
มันหลากไม่ไพ่ใส่เฮ้าอ่ะนะมึงก็บอกว่าเอาปืนมาเอาปืนมาน่ะนะมึงไปก็บักอันน่ะนะ
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
มึงไปก็บักอันน่ะนะ
ไงบอกเลย
ฮะ
เอาเมื่อไปอย่างความก่อยเมียง มันอย่างนี้ไหมอย่างนี้มันตายเลย
อืม
ตะกี้ว่าเราเดี๋ยว
ไปก็บักตอม
ก็ไม่อีก
บักตอมนะ <laughs> ขา คือต่อมคือกันมันนี่
ตั้มไปอีก
บักตอมใหญ่เนี่ย
มึงซื้อแม็กก็แมนบอก
เออบักแม็ก ซื้อแม็กหลงซื้ออีกแล้วมันหลายคนเนาะมึงก็ดีเพราะมึงนั่นน่ะ
แต่ว่าผู้ชายกันเลิศเด้
อืม
ผู้ชายกับปกป้องสุดชีวิตแต่ว่าผู้ชายกับบ่ตีกับเธอหรือผู้ชายกับให้เกียรติเขานะ
เออ อืม
กินกินกินตีนนี่เข้ากินตีนนี่
แล้วมึงในบันนี้ให้กูไล่บ่ล่ะ มึงอยากกูไล่
อ๋อ
มึงจะมาแต่ยุ่ยไรแต่กูไรบอล่ะ
กูให้ออกอย่างนี้เลยอ่ะ
ง่าย
นี่มึงเอาเผื่อได้ยัง
หืม
นี่มึงตีนอยู่
กูไล่มึงได้อีเรื่องเก่านั่น ไม่มึงก็หักกันแห้งแท้
ใส่
อย่าออกสื่อเถอะ
นั่นดี นี่เอียกโซ่ลูกไปเบิ่งแล้วน่ะ
เอาเก่งแบบ
แย่งกันก็บอกว่าเฮ้ย
นะ บอกซื้อมาได้อีนึงโซ่ลูกอีเล็กเก่งเพราะอีเล็ก
นี่ ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วเขินแล้วเขินแล้ว มันจะเหมือนเสียดายมึงอีหลีเลย
สิไปเสียดายหยัง คืออัน
สาวบ้านปลาบอก อีเล็กเขาบอกแมน
คือข้าวนี่คือลำไยนี่
มันเป็นลำไยเซ็กซี่ มันว่าอีนั่นเป็นอันนั้นหัวว่า
พาไปเบิ่งทางน้องแม่เซ็กซี่
พาไปเออแค่นั้น
โอ๊ย
เอาละครับพี่น้องบอกน้องหัวมวนว่าสิมาลดน้ำน้ำหัวลดมืออะไรกันได้หรอกวะเอาพวกมาไล่แม่เพิ่น
เอามาแล้วก็มาแล้วเขาไปส่งไม่ได้
ไอ้นี่เรียกมันจะปตีนะคือนู่นเนี่ยมันคือว่าเป็นเห็นเลย
เอา มันแต่งตัวไปอัน
บอกรอ
ไปแต่งอีเล็กมึงแต่งตัวมึงมาล่ำมูมึงจับมึงมาได้เนาะ
ใส่
พวกมึงมันตรงแง่นั่น เขาจับมึงมาได้เนาะมือน่ะเนาะ แม่นบักเล็กที่บอกเขาว่า
กูบอกว่าไง
แม่นบักเล็กที่บอกว่าสั่น
เตะบอลในกินเตะมึงบอกรอเนี่ย
มันรอนี่ช่วงนึงที่บอกว่า
มือใด มาล่ำมือใดมือแม่กิ้งว่าใดใหญ่ๆนั่นบ่
แต่สองคนมันหอน6 โมงเช้า
ที่ยัง
อยู่ข้างกันแท้แน่ตะเว้นขึ้นนี่ คุณแม่ซีรีส์เป็นคนถ่ายนะคะคนบอกกล้ามาออกสื่อ
ผู้ใดอยู่มาแค่นั้น
นี่สองคนมันสองคนเอื่อยหน่อย
คุณแม่พี่ดีก็มีแฟนแล้ว
คุณแม่ซีรีส์เขามีแฟนแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่
พ่อเฮ็ดเฮ็ดสั้นเนาะเฮ็ดหยัง เบื่อบ้างเฮียนไง ที่ก็ความบ่
เนาะพาลูกเขยไปหาพ่อกันเด้อ
เก่งค่ะ
ฟิวแฟน
ฟิลแฟนนี้บอแมนฟิลแบบว่า
ลูกค้า
พวกฉันน่ะมีแต่ลูกค้า
พี่ออมแอมก็คือว่าไปอยู่กับผัว
เอ้า
ผัวทั้งไหน
ตอนนี้กิ้ง
บัว
บอกว่าเราไปเที่ยวไปเล่น
ลูกสาว
เราไปเล่นบ้านเมียเราไปซื้อ เมียผู้หญิง เข้าเป็นหลักกระเทยกระเทยหลายคนไปพาตัดผมสั้นเป็นผู้ชายเอานมออก
มึงกับผมยาวซื้อได้หรอแต่ว่าเดี๋ยวนี้มึงกับสีผู้ชาย
อีโยย
โอ้บ่แม่นบ่
มึงเก่งเด้อ กับมึงตัว อีสุกสำราญ
กูพามึงหลับไป
กูหลังงง
กินข้าวกินข้าว
<laughs>
นะครับ
น้องอกหักแล้วเด้
น่ากินนะ
บ่ยิ้มแล้วนะครับพี่น้องบอลนัวหัวมัวกันซื้อ มา หาเพื่อนสาวใน วันที่15วันสงกรานต์นะครับพี่น้องบ่ได้รดน้ำดำหัวมันซ้ำมันบ่ได้เฒ่ามันบ่เฒ่า
สมัยตะกี้พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าขันเว้าพื้นหมู่เว้าเรื่องแล่นไม่นี่หลายค่ะ ไปเศร้าห้องหมู่เอาผู้ชายไป
รีสอร์ทหวยซะรีสอร์ทเหรอออกว่าเป็นมาเล่นเนาะมึงจื้อได้อยู่บ่
ตัวว่าสิเศร้าห้องซื่อบ่ท่าเพราะเอาผู้ชายแล้วก็บ่เศร้า
โอเคค่ะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่
นั่นมันคือเศร้าเร็วแท้
บ่อยากเว้าหลาย มันสิโปะไปก็นี่ มีแต่เรื่องเล่าความเก่าความหลังเมานัวหัวมวนกันซื่อๆฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะทีมงาน อย่างไรโอ้ กูบอกบ่ออกกูคิดเห็นภาพบักกันนะ
มักได้อีก
ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง Junechannel ด้วยนะคะแล้วก็ นิลุยชาแนลด้วยนะคะแล้วก็เสียตอมด้วยนะคะ
กินกินกินเลย
รักพวกเราน้อยๆแต่รักนานๆไปเลยนะคะพี่น้องไปแล้ว
กินนะกินเนี่ย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ